ไหนเป็นไง
เจ็บ
เจ็บตรงไหน เอาให้ดูดิ ให้พ่อดูดิ ใกล้หัวใจอยู่นะ ไม่เห็นมีเลย
นั่นของแม่หนู
เอาไหม เอาไหม
ไม่เอา
เออ ไม่เอาก็ไม่เอาน่ะ นี่เห็นไหม ไปดึงตรงเนี้ย เนี่ย ลูกแม็กเนี่ย เห็นไหม ลูกแม็กทิ่มมือเลือดออก นี่ อ่ะ นี่ เอาอะไรอย่างเงี้ย ไม่เห็นเป็นอะไรเลย โอเคไหม โอเคหรือยัง เอาไหม เอาไหม
เอา
เอาเหรอ มาเช็ดขี้มูกออกหน่อย เช็ดหน้าเช็ดตาออกหน่อย เออ นี่ของกินเยอะแยะเลย เห็นไหม มีอะไรบ้าง ดูดิ มีทั้งไส้กรอกแดง เฟรนช์ฟราย
แม่ แม่ตัวใหญ่เหรอ แม่ตัวใหญ่
ไหนดูดิ มีตัวอะไรล่ะ ไม่ใช่เลย
แม่ จะตัวไหน
เอาไว้ฉีดพี่ปุ้ย ถึงบ้านก่อน โอเคไหม